คนครับมาครับมาลุ้นกันครับผมงวดนี้นะครับ16
รางหมายเลขต่อไป
พฤษภาคมนะครับจะออกเลขอะไรนะครับขอให้ออกตามเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็เตรียมสิ่งนี้มาถวายน้องเพชรกล้านะครับน้ำหวานต่างๆนะครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสองตัวครั้งที่หนึ่ง
แล้วก็แตงโมที่น้องเพชรกล้าชอบนะครับผลไม้ก็คือนี่เลยครับสตรอเบอรี่เชอร์รี่แอปเปิ้ลองุ่นนะครับผมนะขอให้ออกตามรูปปิงปองน้องนะครับให้ออกตามเลขนี้นะ12 อันตีความได้แบบนี้ครับที่ทอฝันตีความนะครับนี่แบบนี้เลยนะ62 92 65 95 72 75 23 22 12 21 15 17นะครับก็เป็นวิธีการตีความแบบนี้นะครับผม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีนะครับขอให้ถูกหวยในวันนี้นะครับผม ลุ้นกันครับ
2 4 7 2 4 7ไฟสุดท้าย
รางวัลเลขหน้า ดูเลยครับรางวัลเลขหน้า247นี่ 247 ถูกแล้วครับ 2ใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
นะเป็นเลขชุด2ใบ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูก247แล้วนะครับ เพราะว่าเคล็ดลับเหมือนที่ผมบอกครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
นำท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคนะครับ ทับลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็สวดโอมเวสสะภูสะนะครับ9จบนะครับก็ทำให้ถูกเลขหน้านะครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
247นะครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้า
สาธุอันนี้สร้างบูชา 700บาทนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับยังมีอีกตั้งอีก 2-3 รางวัลนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันครับ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ตัวนะคะผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาครับมาครับเลขท้าย 2ตัวแล้วนะครับ
หลักหน่วยคือ
ขอให้ออกตามเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะครับตามนี้นะครับผม
นางสาวอาภรณ์ชู่ชื่นนักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษ
หมุนได้1 2นะครับผม อันตีความได้แบบนี้นะครับ
กรมบัญชีกลาง และหลักสิบคือ
1 คล้าย7นะครับหรือเป็น9ไทยหรือ 6ไทยได้
นายวรวิทย์วิทยอำนวยกุล
นะครับลูกที่2 เป็นเลข2ครับ
ประธานบริษัท
2เลขท้ายก็คือ 5นะครับตีความได้ตามนี้นะครับ
เจ้ดอทเฮลอินดูเรียนจำกัด
ตีความได้ตามนี้นะครับนี่ก็คือโค้งสุดท้าย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
นะครับเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับอันนี้ก็คือโค้งแรกนะครับอันนี้คือโค้งสุดท้ายลุ้นกันครับผมลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันออกอะไรออกอะไร เพชรกล้า ออกตรงๆนะลูกนะตามเลขปิงปองหนูนะลูกนะเพชรกล้า ลุ้นครับลุ้นครับ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤษภาคม 2565เลขที่ออก
ออกอะไร 06
06
06โอ้ย
06 ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2 ตัว
06 ออก 09แล้วก็มาออก 06เอ้ยออก09แล้วมาออก 06 อ่ะ
งวดวันที่ 16พฤษภาคม 2565 เลขที่ออก06รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
ถูกใบเดียว ถูก 06ใบเดียว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี2 รางวัลเงินรางวัลรางวัล้ละ
ดูสิเนี่ย ออก 09 แล้วก็ออก 06 โอ
100,000 บาท
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่1นะครับว่าจะออกอะไรนะครับผม ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันนะ มาครับมาครับรางวัลที่1แล้วนะครับผมลุ้นกันครับเพชรกล้า เหลือรางวัลที่1แล้วลูกนะ เลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ออกอะไรลูกนะให้ออกตามลูกปิงปองหนูนะลูกนะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่าน
1221 ตีความได้แบบนี้นะ
เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
เดี๋ยวให้ออกตามที่ทอฝันตีความมานะลูกนะว่าหมายความว่าแบบนี้
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง
นะ ช่วยลูกเพจทุกคนด้วยนะเพชรกล้านะ
ซึ่งบรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ให้เขาถูกหวยนะลูกนะให้เขามีโชคมีลาภนะลูกนะ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
ออกอะไร
ได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลัก
ลุ้นกันครับทุกคนลุ้นกันครับ เดี๋ยวรอดูนะครับออกได้ท้าย2ตัวไหมหรือ3 ตัวรางวัลที่1 ไหม
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ลุ้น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 
รางวัลที่1งวดวันที่16 พฤษภาคม 2565 เลขที่ออก
ลุ้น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 
155 012
012 012 1 1 2 เพชรกา
155 012 ไปครั้งนะคะ รางวัลที่1 งวดวันที่16พฤษภาคม 2565 เลขที่ออก
เพชรกา 012ขอผ่าน ขอผ่าน
155012โดยที่รางวัลที่1 ค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ
ขอผ่าน เห็นไหมน้องเป็นกายตรงๆเลย
155011 155011 และ
012 12 ตรงเลย
หนูว่า 62นะอีมัน62อ๋อได้แล้ว
155012
ตรงๆเลย
ดีใจด้วยนะคะ
155013
ดีใจด้วย
ก็บอกแล้วตามลูกปิงปองเลย
1 2
รางวัลที่1 ที่2
ต้องเป็นก้าอะไรแล้ว
โอ้น้องเป็นกา ก็บอกแล้วลูกที่1ได้
ดีใจด้วย
1ลูกที่2ก็เป็นเลข2ที่ผมตกใจน่ะ ก็12ตรงๆเลย
ก็พี่เดชไปผลักลูกที่สองลงไปข้างล่างอ่ะพี่เดชไปผลักลงไปในกองแล้วฝันเลยไม่มั่นใจ
นี่ไงก็ตามนี้เลยตามที่น้องเพชรกล้าบอกเลย
อ่ะ อ๋อแล้วข้างล่างออกอะไร
ออก 06 ช้างมันออก 0 09 ออก06โอ้ย
ไม่เกี่ยวเลย ครั้งที่แล้วออก 09 2ก็ดูในใบนี้ไม่ต้องดูในใบนี้ก็ได้ ดูดิ ปิงปองดีใจด้วยนะคะ
ดูตามนี้เลย เหมือนที่ทอฝันบอกอ่ะ หวยบ้าเลยมันออก12แต่มันออกไปแล้วนี่ไง
มันหวยบ้านเลยออก12ก็ออก 12ก็ออกสิทธิ์ออก102อ่ะใช่ไหมที่ออก 12ใช่เอาแล้วเหมือนกัน 012
มันออกจริงๆ ใช่ออก 012ออมสินมันออกนี่มันเหมือนกันเลยออกตามกัน เมื่อกี้ยังพูดกันกับทอฝันตอนกินข้าวตอนบ่าย 3บ่าย2 โมงครึ่งเลย
น้องจริงๆนะคะ
น้องเพชรกล้ามีจริงนะ
ขอให้โชคดีตาม
ตื่นเต้นมาก
ต่อไปนะ
ตามต่อนะครับอย่าหยุดตามนะ
เดี๋ยว เราจะ บางคนอาจจะถูกไม่ถูกกับโชคดีลอตเตอรี่ไม่เป็นไร
ครับ
นะคะ นะคะแต่ว่า
บางคนมีโชคมีลาภอะ
นะคะ
ว่าอย่างนี้ดีกว่ามีโชคมีลาภก็
นะคะแต่ว่า ไม่พูดไม่ออกพี่เดพูดหายใจหายคอไม่
ผมก็พูดไม่ออกครับในฐานะที่เป็นคนที่ หมุนปิงปองแล้วก็เราก็ทำบุญมาตลอดแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอดเลยว่าขออนุญาตโดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณบอกท่านว่าขออนุญาตให้น้องเพชรกล้าเนี่ย ประธาน ขอให้ท่านประธานอนุญาตให้น้องเพชรกล้าเนี่ยให้โชคลาภให้กับผู้คน
อ๋อ
ได้แล้วขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยกับน้องเพชรกล้าสื่อกันถึงในการหมุนเลขปิงปอง
บังตรงเลย
ก็ตามนี้ครับ ก็เชื่อหรือยังครับว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมีจริงเชื่อหรือยังครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงและเชื่อหรือยังครับว่าน้องเพชรกล้ามีจริงและอยู่กับพวกเราแล้วก็อยู่กับคนที่เชื่อน้องแล้วก็รักน้องครับ
บังตรงเลย
ผมตกใจมากที่ออก12 ออก 012คือน้องไม่รู้จะให้เติมเลขอะไรก็เป็น012ไปเลย
2 1 2
เนี่ยครับ
ร่วมบุญได้นะ
ก็ร่วมทำบุญได้นะครับ
อย่ามาว่าทอฝันเพราะว่าทำไมให้เลขที่บัญชีหวยออกแล้วให้เลขที่บัญชีเพราะว่าเรากันมิจฉาชีพด้วยแล้วก็คนที่ศรัทธาน้องจะได้โอนบุญมาร่วมสร้าง
ใช่
เทวาลัยน้องนะคะก็ตามเลขบัญชีนี้
ครับ ครับก็ยัง
0653381204 ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะงวดนี้คืองวดที่69เลข 9เลข6มาจริงๆเห็นมาบอกแล้วแต่มา06นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตามนี้ตามกำลังทรัพย์ถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยหรือแล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาหรือกำลังที่มีต่อกันนะคะโอเคนะคะ
ครับ ก็ตามนี้นะครับผมเนาะตามนี้เพราะว่าที่เราบอกแบบนี้เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพเพื่อเอาชื่อเสียงของเพจเราแล้วก็ไปทำรูปเหมือนแล้วก็ทำชื่อเหมือนเพจเราอีกแล้วก็ไป
ใช่เดี๋ยวมัน ใช่
inbox บอกว่าให้คนโอนเงินมาพวกเราไม่เคยเรียอะไรในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับเวลาร่วมบุญมันแล้วก็มาซื้อขนมนมเนยซื้อผลไม้ซื้อมาลัยนะครับก็ไหว้พระทุกวันพฤหัสแล้วก็วันอื่นๆนะครับแล้วก็มีค่าทำความสะอาดเทวาลัยขั้นนี้เรามีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะครับก็ร่วมทำบุญได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเปิดเทวาลัยทีก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าดอกไม้ค่าของไหว้นะคราวนี้ไม่ใช่มีแค่ไหว้น้องอย่างเดียวละไหว้เทพทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ ครับผม <laughs> ครับก็แล้วแต่ที่จะร่วมมาช่วยกันนะครับผมก็ขอให้งวดหน้านะครับทุกคนโชคดีอีกนะครับผม
ใช่ใช่ร่วมบุญกับเรานะคะ ใช่ เนี่ยพูดแล้วจะจบแล้วเราต้องยกน้องขึ้นอ่ะพี่เดย์เป็นคนหมุนพี่เดย์เป็นคนหมุนพี่เดย์เป็นคนยก
ครับ ยกน้องครับผม
อ่ะยกน้อง
<laughs>
ยกขึ้นเลย
ใช่โย ชัยโย
เอาไม่ต้องมีบ้างเย
ชัยโย น้องเพชรกล้ามีจริงนะครับผมน้องเพชรกล้าอยู่กับพวกเรานะ
้ อ่ะเอาหุ่นดำบ้าง
เพชรกล้า
นายกเลย
เพชรกล้าเฮ้ยตื่นเต้นตัวสั่นเลยอ่ะ
เพชรจ้า ตอนแรกที่พี่เดน ตะโกนน่ะตอนทอฝันอยู่ในเทวาลัยห้องนิทานทอฝันนึกว่า62 62 12นึกว่าพี่เดนตะโกน 62เย้ที่สุด
ไม่ 12 น้องเพชรกล้าเย
number one ค่ะไม่มีเจ้าแม่ไหนให้ 1221แล้วเห็นไหมทุกเพจไม่มีแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
้ ใช่มีแต่เราคนเดียว นะครับผม
ทุกแม่ทุกสำนักทุกอาเพจเลยนะคะเรายินดีมากเลย
ครับ ครับผมก็ เราก็ช่วยคนผ่านสิ่งนี้แหละครับผ่านน้องเพชรกล้าผ่านความสามารถที่ทอฝันมีในการตีความ
ดีใจค่ะ ใช่ แล้วก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่สนับสนุนและติดตามกันมาตลอดนะคะวันที่1มิถุนายนนี้ก็ให้พี่เดหมุนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะเป็นงวดที่70แล้วมันจะเป็นงวดที่
ครับ ครับ
special ยังไงพี่เด1มิถุนายน62เกิดอะไรขึ้น
ก็ครบรอบ3ปี
ครบรอบ3ปีแล้วค่ะของเพจเพชรกล้าเด็กชนำโชคนะคะครบรอบ3ปีในวันที่1มิถุนายนนี้งวดที่70เราต้องมาฉลองกรีดบนล่างกันนะคะติดตามเพจทั้งเพจเทวราเพชรกล้าเด็กชนำโชคเพจสำรองนะคะแล้วก็เพจหลักนะคะเทวราเพชรกล้าเด็กชนำโชคมียอดตามเพจหลักก็คือเพจจริงนะคะ
เข้าปีที่ 4 ครับ ครับ
250,000 เพจสำรองเทวาลัยนะคะเพจกล้าเด็กชนำโชคเทวาลัยเพชรกล้าเด็กชนำโชคนะคะก็คือ
ครับ
71,000คนกว่าๆแล้วนะคะแล้วก็ติดตามในช่องทาง
ครับผม
YouTube ได้ประมาณเกือบ 600,000 คนละ 570,000 580,000 แล้วแต่
ครับ
YouTube ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรทั้งนั้นเลยเพราะว่าโดนบล็อกอยู่กว่าจะลงได้คืองวดในเดือนกรกฎาคมนะคะฝากติดตามทุกๆช่องทางแล้วก็ TikTok ของพี่เดย์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ผมครับก็ขอให้งวดหน้าทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภเหมือนกับงวดนี้อีกนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีทั้งบนและล่างเลยนะครับผมให้งวดหน้าโชคดีนะครับขอบคุณที่ทุกคนที่รักเราสนับสนุนเรานะครับแล้วก็อยู่กันไปนานๆนะครับแล้วก็รักน้องเพชรกล้าเป็นนานๆนะครับผมโชคดีครับ
ใช่แล้ว ร่ำรวยงวดหน้าค่ะ1มิถุนายนงวดที่ 70 ครบรอบ 3ปีของเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคค่ะ
ถูกต้องครับผม ครับรวยรวยรวยครับผม
รักกันจริงติดตามกันต่อนะคะเย้ เพชรกล้าดีใจด้วยนะคะร่วมทำบุญกับหนูด้วยนะ